เป๊ปกังวลฮาแลนด์เจ็บอาจพลาดเกมพบปืนใหญ่ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ซิตี้ออกอาการกังวลว่าแมนซิตี้อาจจะไม่มีเออร์ลิง ฮาแลนด์ดาวยิงของทีมในเกมที่เรือใบจะบุกเยือนจ่าฝูงปืนใหญ่อาร์เซนอลในเกมกลางสัปดาห์นี้ สำหรับฮาแลนด์เพิ่งได้รับบาดเจ็บเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในเกมที่แมนซิตี้เอาชนะแอสตันวิลล่า สามหนึ่ง โดยนักเตะมีอาการต้นขากระตุกในช่วงครึ่งแรกแต่ยังฝืนเล่นต่อไปจนถึงพักครึ่งและถูกเปลี่ยนตัวออกไป จากรายงานแมนซิตี้จะออกไปเยือนอาร์เซนอลจ่าฝูงในเกมลีกในวันพุธนี้ซึ่งในเกมนี้มีผลอย่างมากต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะหากว่าแมนซิตี้สามารถเก็บชัยชนะได้สำเร็จจะขึ้นจ่าฝูงทันทีแม้มีแต้มเท่ากันแต่ประตูได้เสียดีกว่าอาร์เซนอล อย่างไรก็ตามเป๊ปออกอาการกังวลว่าเขาอาจจะไม่มีฮาแลนด์ในเกมนี้และยังไม่รับประกันว่าศูนย์หน้ารายนี้จะพร้อมสำหรับศึกใหญ่ครั้งนี้หรือไม่